จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวริมน้ำสไตล์โบราณกันครับ
ร้านจะหยุดวันอาทิตย์แล้วก็บ่ายโมงครึ่งครัวเขาจะปิดบ่ายสองสุกจากในสวนเลย
ครับ อา อืม อร่อยมาก
ที่ร้านมีเมนูทั้งก๋วยเตี๋ยวอร่อย ขนมจีนและอีกมากมายเลย
ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ
ที่นี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนอิงน้ำริมคลองพระอุดม จังหวัดนนทบุรี เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในสวน โอ้โห บรรยากาศธรรมชาติดีมากๆเลยครับ มีผลไม้มากมายหลายชนิด ผมนี่เดินเพลินเลย เดินเข้ามาในร้านแล้วครับ โอ้โห ร้านติดริมแม่น้ำ บรรยากาศตกแต่งสไตล์โบราณดูเรียบง่ายสุดๆ ไปเลยครับ สามารถเดินลงบันไดมาดูปลาให้อาหารปลาได้เลย โอ้โห สมบูรณ์จริง ๆ บรรยากาศดีสุดๆ ลมเย็นสบายๆ เลยครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเมนูพิเศษให้เลือกเยอะเลย ป้าพายเรือมาขายกล้วยแล้วครับ ไปซื้อกัน
ป้ามาขายกล้วยทอดพอดีเลย โอ้โฮ ป้าครับ
เหลือกระทงสุดท้ายเลย
เอา เอา 1 กระทงครับ
ยี่สิบบาท
นี่เลยครับ คลาสสิก
ยังร้อนอยู่
ป้าจอดนานหรือยังครับเนี่ย?
ก็มาจอดได้สักสิบห้านาที ข้ามไปข้ามมาเนี่ย หมดก็เลิก
ครับ
ร้านจะหยุดวันอาทิตย์แล้วก็บ่ายโมงครึ่งครัวเขาจะปิด
ครับ
แต่ร้านปิดบ่ายสอง
ป้าก็ อา อา
คือลูกค้าจะนั่งทานได้ถึงบ่ายสอง
อ๋อ พอเสร็จป้า ป้าก็กลับ
ใช่
โอเค กล้วยหอม 1 แล้วก็กล้วยน้ำว้าครับ
นี้พรุ่งนี้ปะรืนเนี้ยก็สุกเพราะเพิ่งตัดเมื่อวาน
ครับ เพิ่งตัดเมื่อวาน
จ้ะที่ดิบมานะ
อืม ครับ
สุกจากในสวนเลยตัด
สวนอันนี้เขามีอะไรอะ กล้วย มะม่วง
ทุเรียน ขนุน
โอ้โฮ
มังคุด ละมุดส้มโอ มีสารพัดสวนผสมผสานน่ะ
ดีตลอดปีเลยไหมครับเนี่ย?
มีเรื่อยๆค่ะ แต่ทุเรียนยังไม่ออก
แต่ผลไม้คือตลอดปีเลย
จ้ะ
โอ้โฮ
ขนุนก็เพิ่งหมดไปเมื่อ
ครับ
ปลายปี
เอาไปทำกล้วยบวชชีดีไหมครับ?
เออได้เลย วันนี้นะ
วัน วันนี้
ถ้า
วันนี้ไหม?
ถ้าทำพรุ่งนี้เดี๋ยวมันจะงอมชอบกล้วยงอมกับกล้วยห่าม
ผมชอบแบบงอม
ถ้างอมได้ เอาไปใส่ตู้เย็นซะหน่อยก็ได้
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยจะก่อนจะบวชก็เอาออกมา
ครับ กล้วยบวชชี
จ้ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะโชคดีเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับขอบคุณครับ ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็กินกล้วยทอดป้าต่อนะ อืม อร่อยมาก จะบอกว่ากล้วยทอดของป้านะครับ ขายดีมาก ๆ เลย ผมโชคดีมาก กล่องสุดท้าย อืม อร่อยมาก
นั่งกินกล้วยทอดป้าเพลินๆ อาหารก็มาเสิร์ฟแล้ว โอ้โห หิวมากๆ
ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับ ก็จะเป็นผมสั่งเกาเหลาหมูน้ำตก อันนี้เป็นบะหมี่หมูน้ำตกนะครับ แล้วก็ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับ มากินกันครับ เป็นบะหมี่เหลืองนะครับ นี่ อืมอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ ตับหมู มีหมูตุ๋นด้วย อืม ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับ อืม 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 อร่อยมาก อือฮึน้ำมะตูมหน่อยครับ อร่อยมาก ๆ เลย
เป็นร้านที่บรรยากาศดีและอร่อยมาก ลองมากันนะครับ